มาเล่น The Mimic ดีกว่า แล้วก็เลยไปเล่น อาร์ วี เล่นสองเกมแหละ อืม The Mimic เฟสที่สี่ มาดูกันสิ่งที่มันต้องการให้พวกเราทำคืออะไร บางคนอาจจะแบบพี่พี่แนะนำตัวสิ ถ้าใครเป็นตัวถ้าใครเป็นคนเก่ามึงก็พอจะรู้จัก แต่ถ้าคนใหม่มึงไปหาดูคลิปเก่าๆเอง ไอ้สัตว์ เชื่อเหรอวะ ช่างแม่ง ในตู้เย็นมีอะไรบ้างวะ อืม ประตูล็อก ฮอลบัวอะไรบีไว้ เมื่อกี้อะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> อืม มีอะไรน่าสนใจไหมนะ เฮ้ยลิ้นชัก ฮู้ โอ้อันที่หนึ่งอะ คิดว่าอันที่สอง ตรงไหนวะที่มันล็อก ประตูนี้เหรอ เออใช่ด้วย แสดงว่าในนี้ก็ต้องมีอะไรดิ ไม่ใช่ว่าไม่มี อันนี้คือ ส่วนหลังบ้าน อือฮึ ไงต่ออ่ะ ฮัลโหลมีของอะไรให้กูเก็บเธอไอ้เหี้ย ไม่ใช่จะให้กูเปิดประตูเปล่าๆนะไอ้เวร ใช่ด้วยไม่ให้ไม่เปิดให้กูเปิดประตูเปล่าๆเพื่ออะไรเนี่ย อยู่แถวนี้เปล่าวะ ขอหาแป๊บนึง ตอนนี้กูหากดรัวๆอยู่ กูกดรัวๆตรงรถนี่แหละ ไม่ได้กดรัวๆตรงไหนเลย มันก็ไม่มีอ่ะ เปิดไฟแป๊บ เผื่อเปิดไฟเพื่ออาจจะมี มันไม่มีปุ่มอะไรให้กูกดเลยอ่ะ เออ กูสงสัยมาได้ กูเป็น กูรับบทเป็นโจรเหรอ กูเลยเข้ามาบ้าน มันอยู่ไหนวะ ไม่ส่งเชี่ยอะไรนักหน้าไว้สัส อุ๊ยแม่งส่งมาแล้วกูแหลกเลย เอาอยู่นี่ไง อยู่สักไม่สังเกตเลยนะไอ้เวร แม่งคัน อันนี้เปิดได้ แล้วนี่เปิดได้ปะหรือต้องหากุญแจ ก็เปิดได้ ไอ้นี่คือจุดที่กูนี่ดีกว่า แบบประมาณอะ ประมาณอะ โอ้ล็อก <laughs> กูรับบทเป็นจีหมดเฮีย กูรับบทเป็นจีจีหมด มีหุ่นด้วย ไม่จุ๊บไม่สัตว์เลย เงี้ย เชี่ยอะไรเนี่ย หวังว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ กูกำลังจะพูดเลย อย่า อย่าจับสแกมไม่งั้นกูจะใช้ตะขอไอ้ ไอ้เชี่ยเนี่ย กูกำลังจะพูดเลย ไอ้สัตว์ตกใจเหี้ย ไม่เกี่ยวกูตกใจสัตว์ อันนี้อะไรอ่ะ กุญแจสามกูไว้ทำอะไรวะ ขอมาห้องนี้แป๊บ อุ้ยเหี้ย สัตว์ ไอ้เหี้ยดักทางกูที่ถือเชี่ยนี่เลยแล้วแม่งวิ่งหนีเลย แม่งหายตัวหนีกูเลย คือกูคิดว่าเหมือนกูรับบทเป็นโจรแล้วมา รื้อบ้านเนี้ย มันให้กูเปิดมันให้กุญแจกูมาเปิดอะไรอะ กูเจอซุดอีกแล้ว กูเจอ Among Us มันให้กุญแจกูมาเปิดอะไรอะเหี้ย กูยังไม่เจอแบบไอ้นี่กุญแจสามเลย กูยังไม่เจอห้องที่ต้องใช้กุญแจสามเลย ตรงนี้เหรอ ไม่ ไม่อยู่ตรงนี้แล้วจะอยู่ตรงไหนได้วะ หาแป๊บ ตอนนี้กูเริ่มมัวแล้วตอนนี้ ห้องนี้ปะ ไม่มีอ่ะ แล้วมันต้องการกูเปิดประตูที่ไหนวะเนี่ย กูสงสัย มึงไม่ล้างจานมากี่วันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงถึงแมลงได้ตอม เปิดประตูนี้ปะ ให้กูไปเปิดเปิดประตูที่ไหนอ่ะไอ้สัส มึงก็ไม่ได้บอกกูอะ อ๋อ อ๋อ กู อ๋อ กูลืมไป <laughs> สัตว์ โอ้เหี้ยมืด เหี้ยโคตรมืดเลย อะไรแดงๆวะ อะไรผ่านวะ กูเดิน กูเดินแบบไม่สนเลยเลย ให้กูเดา ถ้ามีหุ่น แล้วถ้ากูหันหลังไม่ต้องตามกู หรือว่ากูห้ามเข้าใกล้มันอย่างเดียว ถ้าแบบว่าเข้าใกล้มันปุ๊บ jump scare อะไรแบบเนี้ย อยากลองว่ะ แต่กูยังไม่อยากลอง แต่กูยังไม่อยากลองตอนนี้ แล้วกูจะไม่ลองตอนท้าย เพราะกูขี้เกียจ ไอ้เหี้ยนั่นไงกูว่าละ กูว่าแล้วต้องมีบางตัวไม่ขยับ กูว่าแล้วไอ้เหี้ยต้องมีบางตัวขยับ แต่แม่งไม่มีรัน แม่งไม่มีวิ่งเลยอะ ตัวไหนวะที่กูโดน jump scare กูเกลียดมึง เฮ้ยแม่งไม่แม่งคือกูไม่มีสปีน่า และกูก็ไม่ได้เล่นกับใครด้วยอ่ะ กูเล่นคนเดียว กูอยากจะร้องไห้ กูรู้วิธีรับมือละ เพิ่มเสียง ซัด เพิ่ม เพิ่มเสียงอ่ะ กูจะได้รู้ว่าตัวไหนมันเดิน จะมีเสียง ถ้าตัวไหนขยับมันจะมีเสียงน้ำ กูเกลียดมึง อาเชี่ยแม่งเอ้ย แม่งสัตว์ ไอ้เชี่ยกูว่ามันจะเล่นต่อเลย แต่กูดอนกูตอนกูตัดต่อ มันมีตัว แบบ มันยังมีสองตัวสามตัวไอ้เหี้ย คือกูแบบ กูทนไม่ไหวจะกูเปลี่ยนมาเล่น อาร์ วี แทนละ มันมีคนหนึ่งคอมเมนต์อยู่ว่าขอให้กูเล่น อาร์ วี คนเนี้ย แต่กูรู้ด้วยว่าเป็นใคร อืม ไอ้เชี่ย แม่ง ให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เชี่ยไม่ได้กูไม่ได้เล่นนานไม่มีกิจกรรมให้เอ็เหี้ยอะไรให้กูบ้างเนี่ย ไหนดูดิ มาหลอกรู้สึกเหงา Robux ก็ใช่ ไอ้มันมันเรียกว่าอะไรนะกูลืม คูปองปะ น่าจะคูปอง ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งแล้วกูกูเล่น Roblox เยอะไงจะกูเรียกว่า <laughs> Robux ง่ายๆกูไม่ค่อยได้เล่น อาร์ วี แล้วเหี้ย กูเลยอาจจะพูดผิดไปหน่อย ไม่กูเข้าเกมแล้วกัน ไปเล่นเลย เล่นโวซาวิซามแล้ว กูเล่นที่อะไรดีวะ โอ้ยอ้อย ไม่อ่ะ กูอยากเล่นเหลือเกิน ไอตัว ตอนนี้กูนึกว่ากูจะเล่นตัวเหี้ยอะไรดี หวังว่ากูน่าจะต้องเล่นแทงมั้ง แทงแทง แทงกูเล่นไอ้เหี้ยนี่แหละ กูเล่นคิกเน็ตนี่แหละ ดูดิไม่ได้เล่นนานแล้วฝีมือกูยังอยู่ไหม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ไอสัตว์ ไอเหี้ยเสียงโคตรดัง ไอ้กูตอนกูเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงนั่นไง เดิมมีมีกับไอ้เหี้ยแล้วกูก็ลืม
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
ไปสัตว์ไม่ต้องมาหากู ฟิกเกอร์ ไถ ไอ้แล้วแล้วมึงจะไถทำไมไวะไอ้สัตว์ หนี อันนี้กูไม่ได้ไถกูหนี ไอสัตว์ไม่แพ้ มึงไม่แพ้แต่มึงตาย ไอชื่อชื่อยามันชื่อไอ สนุกไม่แพ้ ไม่แพ้แต่มึงตาย เออไอสัตว์กูลืมดู เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ มึงเตรียมโดนปุ๋ยกูแน่ ฝนหลวงของพระ ไอสัตว์แตกเอาเหี้ยตาย แตกคู่เหี้ย ฝนหลวงฝนหลวงมันต้องเพิ่มเลือดไม่ใช่เหรอทำไมกี้กูเห็นเลือดมันไม่ค่อยเพิ่มเลย น่าจะโดนเทนไล่เลยเนี่ย
ยังไม่ทันได้นอนเลย
มึงก็ไม่ต้องนอนดิเหี้ย มึงมาเล่นกับกูก่อนค่อยนอน ไอสัตว์อย่าลุมดิสัตว์อย่าลุม ไอเหี้ยโคตรเกมเกมไม่แฟร์ไอสัตว์แต่ก็ช่างแม่งดิเหี้ย
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
ทำไมสุดจีนมันไม่นี่วะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อย่าให้อยู่ในเลทเกมไอ้สัตว์ กูฝนหลวง ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์สตันกูจังเลยไอ้เหี้ยลุมกูจังเลยไอ้เหี้ยสัตว์ แม่งลุมกูจังเลย แม่งไอ้สัตว์ลุมกูจังเลย
เทวนา
เวน
ไว้ให้ดี
แต่เกมนี้ไม่ไม่มีเทลนะ รอเลทเกมเลยสัตว์ กูไม่ไว้ชีวิตแน่เหี้ย ไอ้สัตว์อ่ะฮะกูไถนะ อย่าบอกอ๋อเหี้ยมันอ๋อกูลืมไปว่าเออกูเลิกกูจะต้นไม้มันเล่นทำไมวะกูลืมไปว่าต้นว่าต้นไม้โดน nerf ได้ข่าวอยู่กูเห็นสัญลักษณ์ไอ้ต้นไม้โดน nerf
หนทางการเติบโต
มันจะ nerf ทำไมวะเหี้ยโกงไงวะ
ไม่มีคำว่าง่าย
แค่แค่บ้องแล้วก็ แค่บ้องแล้วก็ฝนหลวงของพ่อ จะ nerf ทำไมวะ ไม่ดูดเว้ยไม่ดูด
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
เออไอสัตว์
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
เหี้ยของกูมาช้าจังวะ
An ally has been defeated.
เดินไปด้วยกัน โดนไปด้วยกันชิบหายไปด้วยกัน เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวฝนหลวงของพ่อ กูไม่เกี่ยวสัตว์ กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูไม่เกี่ยว กูเจอกับ
ดอก
ฝั่งเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยแม่งลุมกันจังเลย
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
เจอกับตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยลุมจังเลยสัตว์
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
Enemy ultimate.
มึงเข้ามาดิเหี้ย มึงเข้ามากูยอดหน้าป้อมเลยดิเหี้ย มึงเข้ามาดิ เหี้ยทีกูไถจังเลยสัตว์อืม ส่วนมึงนี่ส่วนมึงนี่ตัวปัญหาเลยเหี้ย แล้วกูไถแล้วกูหนีไงเหี้ยกูตึงเกิน ฮะมึงแรดนะเพื่อนมึงไม่ใช่แพนด้า
Destroyed.
มึงลุมจังเลยลุมจังเลย มึงลุมจังเลย ไอ้เหี้ยกูว่าฝั่งตรงข้ามแม่งเน้นลุมไม่เน้นฆ่าไอ้เหี้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอ้ยเฮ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 ้ย ฮะกูได้ เอ็ม วี พี แค่กูเล่นงูกูได้ เอ็ม วี พี แล้วเหรอ อ๋อเหี้ยกูกู กูฆ่าได้หนึ่งไอ้นี่ไอ้ อะไรวะ ตายน้อยกว่าเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้กูขอเป็นตาสุดท้ายแล้วกันของเกม ไม่คิดได้เสียงอะไร หูน่าจะฝาดไปเองแหละ ไอ้เหี้ยช้าว่ะ เฮ้ยฟอลอฟิโล ดูดิว่าแม่งจะเก่งเท่ากูไหม ไอ้เหี้ยนี่แม่งตัวกูนี่แม่งตัวโคตรบางแต่ damage โคตรไม่ธรรมดา ถ้าใช้ skill หนึ่งหรือ skill เหี้ยอะไรสักอย่างเนี่ย อืมกูไม่ได้เล่นนานแล้วไอ้เหี้ยมึงจำไม่ค่อยได้ อ้าวมาหลอกกูออก
ต้อนรับสู่
อ๋อ skill สองเหี้ย skill สองนี่แหละแม่งโคตร damage โคตรไม่ธรรมดา
สู้กับศัตรู
กูจะฟาร์มเองดีอ่ะ ตัวกูละครหลักสำคัญ จริงๆมันก็เป็นสำคัญเราเหี้ย มึงจะมาละฮัดกูดิ
And then what
รู้เหี้ย เพราะกูก็เคยทำ ฟิว
So many colors.
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนกูเห็น Butterfly นะ กูเพิ่มเลือดได้ แล้วก็ใส่กันต่อใส่ใส่ใส่ไม่อยู่ไม่หย่อนไม่อยู่ไม่หย่อน Butterfly กูเล่นเป็นไหมเนี่ย แย่งสัตว์กูแย่งทำไมเฮียกูแย่งกูแย่งทำไม กูแย่งแล้วทำไม กูหิว กูไม่ธรรมดาไอสัตว์กูมันไม่ธรรมดานะเฮ้ย ถ้ากูใช้ skill สองเมื่อไหร่กูมันกูมันมันกูมันไม่ธรรมดานะเฮ้ยถ้ากูใช้ skill สอง
An ally has been defeated.
กูมันไม่ธรรมดา กูมันไม่ธรรมดา ตอนนั้นมึงฟาร์มเลยก็ได้เหี้ยไม่ฟาร์มหรอก กูฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม สวัสดีสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับเจ๊ สวัสดีครับเจ๊ สวัสดีครับเจ๊ อืมซัด
You have defeated an enemy.
damage กูไม่ใช่เรื่องธรรมดานะอีเวน สวัสดีฟอเรน มาตัวตัวกับอ้ายมา
Your team has destroyed a tower.
แตก โดนกูตอกแน่ กูเน้นตอก กูเน้นเกียน ตาย
You have defeated an enemy.
ตาย
Double kill.
รอของกูตันเถอะเฮีย damage ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
So many colors.
มึงเศษกูแน่เหี้ย มาหรอกกูน่าจะยังไม่กลับมาแต่แต่เอไอเล่น
Onslaught.
ไปไหนฟอเรนไปไหนฟอเรนไปไหน
Double kill.
มึงไปไหนไม่ได้ มึงไปไหนไม่ได้จนกว่ากูจะฆ่ามึงได้ ตอนนี้น่าจะตาท้ายอะไรเหี้ย เพราะกูขี้เกียจเล่น
You can't hide any longer.
ไอ้เชี่ยกูโดน สัตว์ตาย
Enemy has been defeated.
แตก แตก
Dominating.
ดูดกูดูดกูดูดเลือดดูดกูดูดอือไอสัตว์จบอีเวน